จักจันนะครับผม ไปใต้เอาวะทีแม่
จ้าใส่แล้วมันก็สั่น
สั้นเอาเป็นว่าครับโอ้มันสิอยู่ต้นเดียวเลยติ
มันจะอยู่เป็นต้นจ้ะ
ครับผมหัวต้นใดมีต้นใดบ่มีจังซี่เนาะแม่ อันนี้แม่นหยังครับแม่ของแม่นี่
อันนี้เขียดจ้า
เขียดน้อยดิครับ
เขียดน้อยลวก
อ๋ออันนี้ลวกแล้วอันนั้นทอด
อันนั้นน่ะเอา
ครับผมครับผม โอ้นี่ครับจักจันเรายามใดมันสิมีไข่มันแม่
จักหน่อยมันก็ไข่แล้ว
เพราะว่าสมัยตะกี้ผู้เฒ่าผม เพิ่นเคยไปเอาไข่จักจั่นมาหนึ่งใส่ข้าวให้กินนะครับแซ่บนะครับเป็นคือยังไข่นี่แหละเป็นเหลืองๆกินเข้าไปหอมๆคือยังไข่ผสมใบเตยนี่แหละครับไข่จักจั่นนะครับ
จักจันสิเนี่ย มันอยู่ในท้องมันนี่แล้ว มันบ่ทันได้ไข่ แซ่บ แซ่บ
แซ่บนะครับ
ไข่อยู่หั่น
นี่ครับ
มันบ่ทันได้ไข่ออก
จักจั่นนะครับจุดต้นเดียวหลายต้นเนาะแม่
หลายต้น
เดี๋ยวเราพาเข้าไปเบิ่งหาเฮาพ่อของป่าทางในครับผม ฝนตกนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกลับจากแขวงคำม่วนสปป.ลาวแล้วนะครับ สิกลับบ้านแต่ว่า เฮาบ่ได้ไปฮอดลาวนะครับอยู่บ้านเฮาก็มีของดีคือกันนะครับผมพาเพื่อนๆมาย่างอยู่ ตลาดแลงบ้านคำหญ้าแดงนะครับผมหม่องนี้ก็มีของป่าคือกันนะครับของป่าตามฤดูกาลนะครับเพราะว่าจะเป็นผักหวาน เห็ด แมงจักจั่นนะครับนี่นะครับเรื่องของย่ายนี่ครับ อันนี้เป็นนกนี่ยังครับเนี่ย
นกก
นกนี่ครับ นี่ครับกระแตครับผม เมื่อเช้านี่ผมไปท่ายอยู่แขวงคำม่วน
แก่
ประเทศลาว ผมก็กลับมาจากลาวเนี่ยครับเนี่ย
แก่
อันนี้นกหยังก็แม่นกกระเมียน
บ่นก นกหยังนกอีแซว
ครับผมนกอีเซลนะครับนี่กระแตครับ นี่ของที่ตามหามือนี่นะ อันนี้กระปอมนะครับกระปอมมีแดง แล้วก็มีไหลนะครับผมฟ้องเอาเนาะง่าย แล้วก็ปอมนะครับ กระปอมนะครับผม เอาแต่ว่าเพิ่นให้ขายได้อยุ่งว่าแม่ ขายได้อยู่เนาะ เนี่ยก็ขายได้ ไอ้เนี่ยแม่ว่าไงยังหาผมเชื่อ ยังหาผมเชื่อ ฝนตกจังเลยนะครับผมเมื่อคืนเนี่ยพอบอกเราว่า ต้อนรับเพื่อนๆเขาสู่สายฝนยศแรกของปี 2562 ครับ ขายถุงเท่าไหร่นะ เนี่ย 120นี่กันเสือก็แล้วบ้าน120แต่ว่า ปกติเนี่ยแต่ก่อนประมาณ 10 ปีที่แล้วผมไม่เพิ่นมีตากแข็งให้พร้อมนะครับลอกหนังตากแข็งให้พร้อมแล้วเอาไปเฮ็ดกินได้รวดนะครับแต่ว่า มื้อนี้ฝนเพิ่นมานะครับ ก็เลยจังพันได้ตาก ยังอยู่ในสภาพแบบเป็นจังซี่แหละนะครับ เนี่ย โอ้ยบ่อยากขาแม่ บ่อยากขาครับ แต่มันเพิ่นเฮ็ดไว้แบบ ลอกหนังตากแห้งไว้แล้วสิเอาน้ำอยู่ครับ เนาะบ่เป็นหยังดอกเนาะครับครับครับผมครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ เนี่ย แบบที่สำเร็จแล้วบ่มีบ่ครับ
บ่ล่ะ
ที่ว่าเพิ่นลอกหนังตากแห้งไว้แล้ว บ่มีนะครับ
นี่ยังว่ารับเขามาเนาะ
เพิ่นไปคว้างเอาบ่ครับ
ฮะ เพิ่นแต่คนเอาตัวคนยากเหรอ
อ๋อขุดเอา
คนกูปลอมได้ปลอมคล้องไว้
อ๋อ ครับผมขุดเอาอยู่แถวนี้ยังใส่วิธีขุดอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็เบ้าว่องไปเนี่ย เอาบ่วงไปดักเอานะครับผมคือ แถวบอกแม่ถ้ามันมี
พ่วงเขาเจ้ากัน
ครับถ้ามันมีแบบที่เพิ่นลอกหนังไว้แล้วผมสิเอาอยู่ครับ เพราะว่าผมบ่ขานะครับผมบ่ขาที่นี่ของยายนี่ก็มีนกคือกันนะครับผมนกแล้วก็ไข่มดแดงนี่ก็มีนะครับผม
เป็นหยัง
ถ้าอยากกินของป่าอาหารป่าตามฤดูกาลครับมาตลาดนี่ได้กินแท้นะครับผม
พ่วงหา
ครับผมครับผม ตัว โอ้มีหลายเลยนะครับผม น้ำเบืองป้าแบบนี้ โอ้สดๆเลย ไข่มดแดงครับ เกิดการทำไว้ สองพวกสามพวก สามพวก
คือว่าเกิดนะ เป็นไงแม่เอาไปขายบ่ ออกมาตั้งมือเถอะ ได้พอจะได้ไปผูกไว้ เป็นหยัง ว่าสี่พ่วง50ที่แม่ก็ว่าได้จักบาท ไอ้รถเบียงยาย
เอาเฮ็ดจังไดกินพ่อ
ไปทอด
อ๋อทอดนะครับ
ทอดทอดนี่ก็แซ่บ
ทอดนะครับ นกทอดนะครับผม ไข่มดแดงของปลาไหล นี่อย่างม่วง โอ้ยสด คุณเหรอ นี่แม่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ นี่อย่างม่วง ครับผม <laughs> มื้อนี้มาเรียนทางบ้านคำหญ้าแดงนะครับตลาดแลงแต่ว่าฝนตกนะครับผม หลังจากที่ผมกลับมาจากแขวงคำม่วนนะครับกลับมาขอนแก่นแล้วนะครับกตลาดบ้านเฮาก็ยังมีของดีนะครับผมเพราะว่าสิเป็นอาหารป่า ผักป่านะครับสมุนไพรป่านะครับ แล้วก็มี อาหารป่าบางชนิดที่สามารถที่ชาวบ้านที่สามารถที่จะนำมาเป็นอาหารได้นะครับผมก็มีคือกันนะครับ แต่เสียดายครับฝนตกนะครับถ้าบ่ฝนบ่ตกก็สิ ยางเลาะก็นี่นะครับผม <laughs> ฝนตกนะจริงๆเมื่อกี้นี่เห็นก้อนเขาตลาดมาเห็นผมเห็นแมงจักจั่นนะครับเต็มถุงเขียวเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเอามาแบบเพิ่นใช้วิธีใดเอานะครับเป็นไปตบเอาหรือว่าเอาไฟไปส่องเอาเฮ็ดจังใดก็บ่ฮู้เดี๋ยวมื้อหน้านะครับผม มื้อหน้านะครับมีโอกาสเดี๋ยวสิพาบ่าววงมาย่างนะครับตลาดอยู่นี่อยู่ใกล้ๆบ้านบ่าววงนะครับเดี๋ยวพาบ่าววงมาย่างแล้วก็หาซื้ออาหารป่าไปเฮ็ดอาหารกินนะครับผมมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ผลเหนือชีวิตครับ